สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามากินข้าวที่ร้าน Sagye ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าแปลว่า Four Season ก็คือเมนูจะเปลี่ยนไปทุกฤดูกาลนั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้จะบอกว่าคิวยาวมากไอรอเกือบ 2 ชั่วโมงแน่และร้านนี้นะคะไอสั่ง beef short rib ที่มันเป็นข้าวอบ signature ของเขาหน้าตาดีมาก และอีกอันนึงสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ ก็จะมีปลา มีหอยเชลล์ใดๆ ก็สามารถสั่งได้เช่นกันค่ะ ซึ่งหน้าตาดีเหมือนกันหอมมาก และแน่นอนค่ะงานเกาหลีก็จะไม่พ้นเรื่องเครื่องเคียงคือดีรสชาติก็ดีด้วยนะคะ และเราก็มีสั่งผัดปลาหมึกมาเพิ่ม ซึ่งถือว่าโอเคนะไม่เหนียว รสชาติโดยรวมไอจะบอกว่าตัวเนื้อเขาทำได้ดีมาก ดีมากขนาดที่ว่าอยากจะกลับมากินอีกเลยนะคะ ส่วนตัวปลาไอว่าพอกินได้ เอางี้แล้วกันแต่ว่าตัวที่พีคเลยคือเนื้อต้องมานะคะ ราคาวันนี้หมดไป100กว่าเหรียญนิดๆนะคะ หมดเกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆ แนะนำให้มาเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องมารอคิวหน่อยนะ